สบายดี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มาพบมาพ้อกันในมื้อนี้เฮาก็ยังอยู่ที่บ้านภูสะแทนเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วเนาะก็มาอยู่ที่หน้าเฮือนของเอื้อยเฮียงคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็จะมาจัดระบบระเบียบให้กับเฮือนไอ้เอื้อยเฮียงเนาะให้มันเป็นที่เป็นทางเพราะว่าเฮาอาจจะบ่เข้ามาอ่าประมาณ สามสี่ มื้อน่ะรอท่าไม้เนาะไม้ฝาสำเร็จอ่าแล้วเราจึงจะเอาสร้างขึ้นมาอ่าใส่ฝาให้มันสำเร็จเลยนะเนาะเราก็เลยว่าจะมาจัดระบบอ่าเตียงบ่มันหยังจัดเป็นไม้เป็นตอกเมียนเป็นบ่อนเนาะย้านคนจะมาทำลายอีกนะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปหาเอื้อยเฮียงเลยเนาะ เนาะอันนี้ก็คือหน้าเฮือนของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นไม้เป็นตอกก็ยังกองอยู่แหละเนี่ยไม้ฝากอันนี้เขาจะมาเฮ็ดเป็นเตียงนอนเนาะ อืมสบายดีป่ะเสี่ย โดยเสี่ยวไปยังเนี่ย กินข้าว โอ้โทษโทษโทษ
นี่ค่ะมันก็พอเหรอ
หมอสบายดีหมอ
สวัสดี
โดยเอ้ยแฮงสบายดี
สบายดี
โดยสิกินข้าว
อ่ะ
อ๋อยังไม่ได้กินข้าวเท่ติ
ยัง
โดยโดยกินเลยซะนะ
นังชายเอ้ย
โดย
ตรงนัวก็มัดเกลือก็เม็ดยาเงินไปชื่อ เอ้ยเด้
โดยโดยโดย จักหน่อยเสี่ยวให้
บ่น่ะ อ่ะ
กินข้าวก่อนจะกินข้าวก่อน
ค่ะ อ่า ยาเดี๋ยว
我去俺去用去阿姐，
ไปเนาะ
这里用啊，用车。
อ้าว
พอดีเขาเอาปลากระป๋องมาให้ก็เลยว่า พากันกินข้าวก่อน
อะไรลูก มาน่ะมาเดี๋ยวมา
มามา
ไม่ได้กินดิ
เอาทั้งส่วนมันเนาะอ่าอ่าอ่าแบบนั้นแหละ
ก็สิเราเป็นน้ำหมอ
ได้บ่
โอ้
บ่บ่ทางนี้ อ่าเฮ็ดจังนี้ นี่
ได้
อ่าเอา
<laughs>
จับปืนเลย
มาดิเต้
จิมัวนุ่งสวงนะจิมัว
นาที
เอาช่วยจะหมดได้แน่
นาทีจีที่เรามาก็หนูนะ
ไปเฮียงนุ่งสวงให้จิมัวกันนะ มีสวงเก้าก็ได้นุ่งไว้นุ่งก่อน
แม่มดตูนะ
ตั้งอยู่ทั้งนั้นเรามาเอา
ป่า แม่มดตู
หลายเตียว
cái gì mất địa cô ta là
เด็กน้อยก็ยังบ่ได้กินข้าวเทื่อ
บัว บัว
ปลา ตัว
cô ta là phải lấy tôi
บ่มีอันกินแล้วเนาะ
เออ
ไปเฮียงเอาสวงแม่นุ่งให้จิมัวก่อน
หรือtự nhiên đạp bây giờ เครื่องอยู่อันนะเรือนเก่าเลยนะ
มอมอเล่นไปเอาส่งมาให้นุ่งให้จิมัวกันไป
มึงอ่ะ ไป มึงอ่ะจีได้ไหม
ไปไป
คนยอคนยอ พี่เคยแค่มึงอ่ะไอ้จีได้ไหมต่อ
นุ่งส่วงก่อน
nhớ lúc chuyện à cái kia mình thè
ไปเอานุ่งส่วงมานุ่งก่อน
พูดเรื่องเลยนะหมอเด้อ
บ่บ่มีบอนนางบอนหยังเลยกินข้าวนะยืนเอาเลย
พี่ มาไหน
เมียนไม้เมียนตอกไว้ก่อนเนาะพ่อพี่น้อง เฮียงแล้วก็ เอื้อยก็เอานี่ปูนะ เอานี่ปูเอาไม่แปลนออกก็ได้นะ
ตอนแรกมันจะแปลงอันนี้นะ
โดยโดย
อันนั้นนี่ออกเนาะ
โดย อันนี้ป้านี่ก็ได้นะ
ตอนแรกก็ตอนเช้าจะขุดอันนี้ คนนี้ก็เพียงจะเฮ็ดเฮือนครัวแล้วอันนี้เนาะ
โดย โดย อ่าเฮ็ดเฮือนครัวก็ไป ทางนั้นก็แม่นคือกัน
จะขุดขี้ดินทมมันนี่ก็เพียงก่อน
แม่น
แค่เดียวเลย นี่เดี๋ยว
เป็นไม้เป็นหยังก็ เอาเข้าในเฮือนไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง หนักอยู่ โอ้โหหนักเติบ
เรียกกี่โมงแล้ว
เอ๊บ เอาไว้ในเฮือนเอาไอ้เหี้ย
นั่นค่ะ
ญาติมัน คนที่มาลัก
เห็นนอกเห็นใจนอก
แม่เนาะ อ่า
นอก งามแต่ใจบ่งามอ่ะ
อ่ายับตัวนี้มาเลย โดย โอเค อ่า เอาไม้ฟ้าเข้ามาได้อีก มาทางนี้แม่ทางนั้นมันต่ำ โดย อืมนุ่งส่งนุ่งเสื้อให้จิ้มมัวไปนุ่งไว้ อ่า นุ่งไว้นุ่งไว้บ่ซั่นอ้ายบ่เอาขนมให้กินได้ เอา
อันนี้ไม่มันยาวเนาะน้องสายเนาะ
อันนี้ไม่
อันนี้บ่ บ่โดนนะคือบ่คืออันนี้เนาะ
ไม่ ไม่ฮุกอันนี้นะ
แม่นอ่ะ
ไม่ฮุกอันนี้ไม่สร้าง
แม่นว่ะ
นี่ไม่ฮุก
อันนี้โดนบ่ บ่ทอนนี่แหละไม่ใช่
แม่นละแม่นละ
เขาตัดมาแล้วยายันเนาะ
นุ่งไว้นุ่งไว้นุ่งเสื้อไว้นุ่งเสื้อไว้
มา
อืม
นะขันยนะขันยจัวที่เราบ่คนน้องเนาะ
สิมัวบ่นุ่งบ่เอาขนมให้กินแหละนุ่งไว้
เนาะนะไอ้ที่เราที่บ่คนน้องเนาะนะ
อืม
Udah tungguin apa no?
เอาเอาเข้ามาไว้ในเฮือนเลย
เอาน้องสายเอ้ยเดี๋ยวนี้เรากินไปกินมาว่ะคือน้องสายมาเนาะ เงินหมดเอาอ่ะไม่ได้เงินเนาะอ่า
แท
เงินไม่ได้
้ อืม
อ่า มันเราคิดบ่ออกเดี๋ยวนี้เราคิดไปคิดมาเอา
เดี๋ยว
น้องสายมาเถอะเนาะ
เดี๋ยวนี้คิดออกละ
นี่
เอามาแล้ว อืม
เงินหมดก่อนเงินไม่ได้อยู่
เงินหมดก่อนเฮือนบ่ได้อยู่เด้นี่น่ะ
จ้างเอาราคาแบบแพงสุดเนาะ
แม่น
อ่า
เอ๊ะเขาจ้างคือแพงแต่คิดนี่นะเอื้อย
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เราคิดไปคิดมาอ้าวคือนางชายเบาเลยเนาะ
บัดเอื้อยไปจ้างคือได้ราคาถูกแท้ซั่นน่ะ
โอ้ว่ะ
บัดเฮาจ้างเขาคือแพงแท้
แม่นโอ้ คือว่าตู้เฮาเฮ็ดมันมีราคาหยังเนาะ
แม่นเนาะ
มื้อนึงก็สามพันมื้อนึงก็ บ่ฮอดห้าสิบพันหกสิบพันน่ะอ่า
โดย บัดว่าเฮามาจ้างเขาเราแพงหมดได้ก็เนาะ
แม่นว่ะ
ตัดไม้ก็บ่แพง ไม้เล่มใดนะป๊า
แม่นอ่ะ
ด คือไม้คือจังซี่นี่ความแพง
ช่อง
ถ้าบ่ซื้อก็บ่มี เสี่ยวพุ่นมาก็มาบ่ได้รถมาบ่ได้
<laughs> แม่นอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นดอยเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นอ่ะ
เฮาได้แบกขึ้นดอยขึ้นหยังเนาะ
แม่น
รถไปตางก็ตางบ่ได้นี่ได้แบกเอา
บางคนเอาเอาเอาเงินให้เขาก็แบกมามาตัดก็มี
แม่น กินไหมเฮ้ยกินข้าวไหม
ตรงน่ะ
อยากกินข้าว
ให้หมดด้วย
บ่ได้กินข้าวสวยติ
แม่นอ่ะ
อ๋อจัก
กินข้าวนำกันน้องสาย
โดยโดย เบิ่งจักโมงแล้วเดี๋ยวนี้หาก็
<laughs>
หาก็กินข้าวสวยเดี๋ยวนี้
กินข้าวนำกันนะ
โดยแซ่บๆดูตอนนี้ห้าโมงแล้วนี่
จะไปได้กินเด้ แม่นอ่ะ <laughs>
สิบเจ็ดโมงปลายเจ็ดนาทีห้าโมงปลายห้านาทีหาก็กินข้าวสวย <laughs> ดีแต่เฮาเอาปลากระป๋องมาให้เนาะ
แม่นอ่ะ
ถ้าเฮาบ่มาให้ก็บ่มีอันกินกินข้าวละลาแล้วเนาะ
แม่นอ่ะ
อืม ยังอันนั้นโอ้ยังเซ็ง
นางเงาลง
ลาวเซ็งเนาะ
กับเงาลง
กับเกายงเกายงไปใส่
ไปลินเด้อ
ตะกี้คือเห็นอยู่นี่
บ่แม่นลูกน้องน้องชายบ้าน
บ่แม่นน่ะ อ๋อเกายงบ่อยู่เนาะ
ถึงว่าเรากา อ่ะเหรอ นาก็ nhớที่là
อืม
đi mà nghe coi đó
กาปะเสีย กา
อืม
มอกา กาเกอ
อืม
จีมัวเด้ กา กาเกอ
อืม
เออนุ่งเสียแบบนี้เด้อ บ่นุ่งส่งนุ่งเสียจักเทื่อ ไอ้เฮียงอันตื่นมาแล้วก็นุ่งเสียให้จีมัวทุกมื้อนะ
อ่ะ
ถ้าบ่นุ่งน้องจิเคยแน่
แม่นอ่ะ
อ่าถ้าบ่นุ่งแต่บ่นุ่งเคยได้เฮานุ่งแต่ละมื้อ
แม่ทำนะ
น้องฮักจิเคย
เขาก็เนี่ยเอาคือว่ากินอะไรเถอะลูกเอ้ย
<laughs> ปองหนึ่งบ่อิ่ม อยากกินข้าวเนาะ ไอ้เฮียงไข่บ่ได้ติ
บู
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ใครไม่ได้ไม่ได้กินแล้วเนี่ย
<laughs> ไข่บ่ได้บ่ได้กินเอาลองเบิ่ง
หนองแพ้นะ
เบิ่งไอ้เฮียงไข่
เอาน้องชายเออไม่ได้กินแท้
แล้ว เอาลองปลาเสียเอา <laughs> เอาวันนี้บ่ได้กิน โอ้ย หมอหมอหมอไข่เบิ่ง
มาไม่เออละ นี่เราแต่สามนะพี่ อืม
แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
บ่ได้ซ้ำ ปลาเสียจัดการแล้ว แล้ว มาไอ้ไข่มา มา
ไม่ได้อยากอ้วน
ไปเฮียงจับปลากระป๋องให้น้องน้องจิแทงให้ โอ้แล้วทั้งแม่ทั้งลูกไข่บ่ได้เนาะบ่ได้กินดีซะน่ะ
แม่นะ น้องชายประมาณไม่ได้กินแล้วนี่
อืม แน่เอา
มุกว่า
ไข่บ่ได้
เยอะเป้จะหนึ่งสองสามจะไม่ได้กิน
คอยเนอะบาดมือเนอะหมอคอยเด้อ
อะไรเตี๋ยว
แต่ตูเจง แล้วเนาะ
เบิ่งเบิ่ง
ไม่ได้อ้วนอ่ะ
เบิ่งเอ้ยแบบนั้นแหละ ปองที่สอง
อืมอืม
อืม
น้องมาเจาะ น้องมาเจาะ
สองสี่สอง
อืม
สองคนนะเมีย สามคนจบ
อืม
เอ้ยมาพ่อเลยพูดจ๋าแล้ว
ไม่ได้กินเลย
อืม
เฮ้ยเต้นแบบนี้นะ
น้องชายบ่ บ่อยู่เลยไม่ได้กินเลย
อืม หาโมงแรงยังได้กินข้าวสวย อ่าถูกถูกถูก
นี่งานถูกมาแล้วก็พอละ เดี๋ยว
ได้
นี่จิมัวเว้าหยังจิมัว
อืม
หือเว้าหยัง น่ะ
ถึงว่าว่า ว่าสองคนเอา
เจ็บปี
เอาข้าวสาร เขาไปอยู่สองคนนี้รักไปเถอะพอกินน่ะสองคนนี้น่ะ
อ๋อ
บ่เขามาเบิ่งยังได้เดียว
บ่ต้องไปให้นะไปให้เฮ็ดหยังนอนอยู่นั่น
อ๋อ
แม่ปลาเสียบ่ต้องไปให้เด้อ
ไปแจ้งให้อ่ะ
มื้อหน้าอ้ายบ่เอามาให้แหละซั่นน่ะ
เนี่ย
นอนอยู่จะนั่นได้
วันนอนยังบ่มี
แม่เฮียงเฮาบอกมื้อนึงกินข้าวแล้วแล้วแล้วก็ พาลูกเอาไม้นี้ออกแล้วก็เอาเอาฟากนี่ปูใส่นะ เอาฟากนี่ปูใส่มันจึงที่สุดนี่แล้วก็ พาลูกนอนซ้ำนี่ก็พอพอนอนไปก่อนเนาะ ถ้าว่าเฮือนแล้วดีๆแล้ว
จ้ะ
เฮาจึงจะซื้อแม่ใส่ประตูใส่หยังเราจึงซื้อเครื่องมาใส่
ปิดประตูได้
เครื่องนอนเครื่องหยังแน่
จ้ะ
เนาะ
อ่ะ
อืม
nào cả rồi hả Cả
หมอเขาซื้อมาให้ได้ซั่นน่ะ
เขาป้าอยู่บนเมือน
นะ
อ่ะ
อันนี้หมอไผซั่น
อันนี้เอายืมมา
ยืมมาเอาผู้นี้เพิ่นก็สิเว้าให้อีก
อ่า เขาว่าอย่าเยอะเขาบ่ได้เฮ็ดประตูเฮือนเฮ็ดบ่ได้แล้วจ้ะ
บ่ได้บ่อยากเอาหมอใหม่มา
อ่า เขาก็ว่าจะนั่นเนาะ
โดยโดย โอเคเอาเพราะฉะนั้นไอ้เฮียงเฮาอ่ะเอาเอาเงินไปซื้อเกลือแป้งนัวเอา ประหยัดจ่ายเนอะ หยาดเงินหมดก่อนเฮือนบ่แล้วนะ
<laughs>
เอาแสนหนึ่ง
ขอบใจ
โดยโดย โดย มีแต่ไว้ซื้อเกลือแป้งนัวมาไว้แต่งคบแต่งกินให้ลูกเนอะ
ขอบใจ
โดยโดยโดย เฮากลับก่อนแรงแล้วยามจิมือจิค่ำ มีแต่คือน้องบอกกันน่ะเอา เอามันอยู่ออกก่อนมันบ่เพียงแน่นี่น่ะ แล้วก็เอาอันน่ะไม้
ไม่สร้าง
ไม้ฟางนี่มาใส่มาปูใส่ นะ นี่ปูใส่ แล้วก็มืออื่นเพิ่นจะแบกมาตื้มหาอันเอื้อยกับเบิ่งเนี่ย
อ่า
เพิ่นเอามาก็มาป้าไว้ในเฮือน บ่ต้องป้าอยู่นอกเฮือนนะ ย่านมันสิเสีย กลับก่อนมาซั่นเนอะ อ่า สู้ๆนะ
<laughs> ขอบใจหลายเด้อ
ถ้าว่าได้ไม้ฟ้าเฮือนเราโทรหาเขาเขาสิขึ้นมาเอาสร้างขึ้นมาแปลงให้ให้มันแล้วซะเนาะ
เอา
อ่า หมอไอ้กลับก่อนนะหมอเนอะ
นั่นได้
ว่าว่าเจ้าเด้อว่าเจ้าเด้อ
เจ้าที่เรา
โดยไปเสีย
ไปเจ้าเจ้านะ
ไปเสียไปพี่
มึงเจ้ามึงเ Chạy thì là tôi mua cho cái tao.
จิมัว
Thì mua chạy thì là nào.
มาพี่มาวัดเจ้าได้มาไป
Cho nên nó thì là tôi mua chết là cái chạy.
มาไว้อาจจะกลับเราได้
Và chào thì là thì là tôi ra cái nông tôi.
ไปเสีย มาพี่
Và chào thì là tôi là một chế nào.
อ่าเขาจะไปเฮือนเรา
Nào. Và chào thì là tôi là một chế nào. Chúa.
มาไว้มาไว้
Chúa thì là tôi mới nhận được cái nông.
อืม
Ờ,
เอา
và chào thì là ra đây mà.
แม่ อายกลับก่อนเนอะ
Ờ, mà. ขอบใจนะ
โดยเจเนียว
กับตีได้
ขอบใจแล้วอ่าจิมัว
เออจ้านะ
วัดเจ้า
เจอที่เรามาเจอนะ
Mấy mà.
โดยโดยโดยอ่าอ่าเอาบ่สั้นกะเฮาจะกลับก่อนเนอะ
เออเจ้าถอ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าอ่าเจ้าสำหรับคลิปนี้เฮาก็แนะนำเนาะให้ทางเอื้อยเฮียงหันเมียนไม้เมียนหยังเข้าไปในเฮือนเนาะเพราะว่าไม้ทุกอันนั้นมันแพงอ่ะนะถ้าหากว่ามันเสียมันนั่นก็ก่อนสิได้มาเนาะเฮาต้องสั่งตัดมาโอ้ถูกก่อนสิได้ไม้บ่แม่นของธรรมดานะเนาะก็เลยว่า อืมให้เพิ่นเมียนเข้าในเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะตอนนี้เฮือนของเพิ่นก็เนาะแล้วตามที่เราเห็นเลยก็คือฝาทั้งนี้สำเร็จฝาทั้งด้านทั้งนี้แท้แม่นแล้วห้องนึงทั้งนี้ก็แล้วห้องนึงส่วนทางเบื้องนั้นแท้ยังยังบ่ทันได้ใช้แท้เนาะแล้วก็ไม้ฟากไม้หยังก็เพิ่นได้ใช้ไม้อ่าไม้ทั้งรูมันเพิ่นใช้เป็นที่เรียบร้อยเป็นเตียงนะแต่ว่ายังบ่ได้เอาอ่าไม้ฟากกันปูใช้ซื่อๆเพราะว่าไม้ฟากันมาเมื่อวานนี่มันค่ำโพดเนาะสร้างเพิ่นก็กลับเฮือนก่อนหั้นนะอ่ะจะประมาณนี้สำหรับเฮือนเพิ่นเนาะก็เฮาก็จะได้หยุดก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะหยุดการก่อสร้างการสร้างเฮือนของเอื้อยเฮียงลูกหกไว้ก่อนเพราะว่ารอท่าให้ทางอ่าเขาเจ้าตัดไม้ฝาเฮือนมาเนาะไม้ฝาบ้านก็คือไม้เหี้ยเนาะฝากระจาดนี่แหละให้เพิ่นตัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาจึงจะบอกให้กับทางสร้างหั่นขึ้นมาอ่ามาสร้างให้เฮาตื่มเนาะอ่าก็จะได้โจ้ไว้ซ้ำนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ลองรอท่าไปว่ามื้อใดทางสร้างเพิ่นจึงจะอ่าตัดไม้แล้วแล้วหั่นน่ะเนาะอ่าถ้าว่าเพิ่นตัดไม้มาแล้วแล้วแล้วก็เฮาก็จะได้สืบต่อเนาะอืมจะได้สืบต่อนี่คือทางด้านนี้เนาะ
ทำมาทองอ่ะ
คือทางด้านนี้อ่าสองสามด้านนี้เนาะเฮาก็จะได้สืบต่อแต่ว่ารอถ้าไม้ก่อนเนาะถ้าว่ามีไม้ปุ๊บเฮาก็เริ่มเริ่มสร้างเนาะตอนนี้ก็จะได้โจ้ไว้ซ้ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ โชว์ไว้ประมาณนี้เลย อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็จะได้กลับเรือนกลับซานนะได้พ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่ามันก็โอ้โถแรงเติบเนี่ยตอนนี้ก็ห้าโมงแรงแล้วพ่อแม่พี่น้อง ห้าโมงแรงแล้วเนาะ
น้องใจ
โดยโดยกลับก่อนเนอะ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ถ้าว่าได้ฟ้าแล้วเฮาจึงจะขึ้นมาแปลงให้เนอะ
เออเออ
เป็นอะไรโทรหาเฮาเนอะ
เออ
โดยโดยโดย อ่า อันนี้เป็นทางหมู่บ้านเพิ่น อ๋อพ่อแม่พี่น้อง อ๋อต้นกล้วยมะกล้วยนี่บักใหญ่ พ่อแม่พี่น้องเฮาเห็นมะกล้วยบักใหญ่เนาะบ่ฮู้ว่ามัน อ่ากล้วยหยังเนาะ ป๊อโธ่ กล้วยหยังเนาะนี่ใหญ่แท้ สบายดีพ่อเฒ่า กล้วยมันยังอันนี้ใหญ่แท้ มันชื่อกล้วยหยังฮู้บ่ บ่ฮู้เนาะ <laughs> ป๊อบักใหญ่พ่อแม่พี่น้อง คนเลี้ยงงัวมา ทางนี้ยังเป็นทางไปนะบ่ฮู้ว่าทางไปหยัง ถือว่าสุดหัวบ้านเลยบ่นี้เข้าไปก็แม่นป่าแม่นดงเลยแหละ เนาะ อ่าก็ เนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องรับชมบรรยากาศ อ่าภายในบ้านพร้อมๆกันเลยเนาะนี่ จะประมาณนี้นะ เฮือนออบตอบแอบแตบแล้วตอนนี้เฮือนเอื้อยเฮียงนี่โอ้ถูกงามกว่าหมู่ตอนนี้เนาะ อ่าส่วนเฮือนเพิ่นก็นี่ จะเป็น หลังคาแบบ หญ้าเนาะหญ้าหญ้าวายอหย่างประมาณนี้เนาะ อ่า เนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องครับ ทราบนำกันก็คือเฮาจะได้โจะก่อนสำหรับการสร้างเฮือนของเอื้อยเฮียงเนาะลูกหกรอถ่าให้เพิ่นตัดไม้ตัดหยังมา อ่าสำเร็จ ฝาแอมเนาะถ้าหากว่าบ่ถูกจูดก็น่าจะสำเร็จแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าถูกไฟไหม้เนาะก็เลยว่า อ่าได้ตัดไม้นะก็ต้องได้ใช้เวลาอีกเนาะในการตัดเพราะว่าเขตนี้รถรางหั้นมันใช้บ่ได้นะมันเป็นดอยเป็นหยังบ่มีหนทางที่จะลงไปหาบ่อนที่เราตัดไม้นะทุกไม้ทุกอันทุกอันนั้นทุกเล่มเนาะก็ต้องได้แบกหมดพ่อแม่พี่น้องใส่บาแล้วก็ย่างขึ้นดอยเนาะก่อนสิได้ไม้มันบ่แม่นของธรรมดานะเนาะก็เลยว่าเฮ็ดให้ช้าได้จักหน่อยเนาะก็รอคอยอดทนเอาอ่าก็ใกล้ๆจะสำเร็จแล้วแหละเฮือนเนาะโอ้ออกมานี่ ถือว่าดีพอสมควรเลยสำหรับคลิปนี้เฮาก็ เอาเงิน ให้เอื้อยเฮียงไว้ซื้ออ่า เกลือแป้งนัวมักเผ็ดเนาะหนึ่งแสนกีบพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีอันคบอันกินนี่แหละแล้วก็เพิ่นก็จะได้ไปเวียกไปงานรับจ้างแด่นะโอเคเฮาก็ให้ไปเนาะก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญที่ส่งมาสมทบเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนเพิ่นแหละแล้วตอนท้ายหลังจากที่ว่าแล้วเฮือนสำเร็จมาแล้วเฮาจึงจะได้สรุปนำกันว่าหมดเท่าใดเท่าใดเนาะอ่ายังเหลือเท่าใดเนาะก็คอยลุ้นคอยชมคอยเบิ่งไปชมนำกันในมื้อหน้าว่าเฮือนเพิ่นใช้งบประมาณส่ำใดส่ำใดเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอขอบคุณกับใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอให้ทุกคนอ่าทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองนอนหลับก็ขอได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอได้เงินแสนแบนมือก็ขอได้เงินล้านเนาะบ่ว่าท่านจะเฮ็ดสิ่งใดกระทำสิ่งใดในหน้าตอนนี้ก็ขอให้ประสบพบพ้อแต่ผลสำเร็จทุกประการเนาะสาธุเอาละพ่อแม่พี่น้องอ่าเฮาก็จะได้ขอตัวกลับบ้านกลับซองก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็แลงๆแล้วห้าโมงปลายแล้วพ่อแม่พี่น้องห้าโมงแลงเนาะเป็นตอนเย็นแล้วแหละเฮาก็จะได้ขอตัวกลับบ้านกลับซองก่อนเพราะว่าการเดินทางจากบ้านนี้ไปหาบ้านเฮาเนาะบ้านผู้สะแทนไปหาอ่าบ้านเฮาอยู่ก็โอ้โถใช้เวลาประมาณอ่าเกือบๆสองชั่วโมงเนาะแล้วก็ระยะหนทางมันเป็นทางเปลี่ยวแล้วก็ทางกระดานแด่นะเฮาก็จะได้ขอตัวกลับก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดี